สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนกับช่องบ่าวทองปากเซ กินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้อง กับเมนู ต้มรวมเครื่องในเอ็นเปื่อยพี่น้องแซ่บๆขมๆมื้อนี้มามาพี่น้องเอ้ย บ่บ่ลายใหญ่ห่างก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้อง ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องนี่ มามากินคนเดียวคือเก่าแล้วมื้อนี้ ก็บรรยากาศฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มามา บอแรกก็ลุยเลย นี่พี่น้องคำแรกแหกหมาน นี่ มามาแซ่บๆกันพี่น้อง อือหือ ต้มขม อืม บ่มีผักกับผักแกบหรอก นี่มีน้ำเกลือผวง กับมะระขี้นกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย กับแจ่วพริกป่นขมๆเก่าขมเจอขมพี่น้อง มามา อืม อืม ต้มรวมเครื่องในเอ็นเปื่อยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เดี๋ยวบะละมาสองสามหน่วย อืม อืม มันรวมเบิดได้พี่น้อง มันจะมีเอ็น มี อ่าปากหนาม โอ้มีทุกอย่างเลยมีปอดมีอย่างเขารวม อืม มีคันธนามีอย่างพอ มันรวม บายทุกคน อืม กินไปพร้อม ฟังเสียงนกฮ้องพร้อม เสียงอาจสิดังในจังหน่อยเด้อพี่น้อง เสียงรถเสียงล่าง อืมปักหนาม เขาไว้ข้างล่างให้พี่น้อง เจ้าขม มาละ อืม คันชนะ อืม แซ่บๆก็ ปอด มีทุกอย่างข้างในพอรวม อืม อืม เปื่อยๆแซ่บๆเลยพี่น้อง คมอำล้ำเนี่ย เอ็น อืม อืม สุดยอด แซ่บ แมงตำ แมงวันเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันหอมมัน อืม ต้มเปื่อย ขมแซ่บ สุดยอด อืม เสียงอาจจะดังหน่อยจังหน่อยเด้อเสียงรถพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ โอ้พี่น้อง แซ่บ ขมอำล้ำไปหน่อยสำหรับมื้อนี้ นี่ ต้มต้มรวมเครื่องใน เอ็นเปื่อยพี่น้องแซ่บจังสิสุดยอดพี่น้องเอ้ย อิ่มน้ำสำราญ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี บาย